ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย เป็นพุทธศาสนสุภาษิต และความประมาททั้งหลาย รวมลงในความประมาทปัญญา ปัญญาคือเหตุผล ผู้ไม่เห็นความสำคัญของเหตุผล ประมาทเหตุผล จึงไม่ใช้เหตุผล ความไม่ใช้เหตุผลนี้แหละ คือความประมาทปัญญา ผู้ประมาทปัญญา หรือผู้ไม่ใช้เหตุผล คือผู้เดินอยู่บนทางแห่งความตาย ความตายนั้นมีทั้งตายด้วย สิ้นชีวิตและตายด้วย สิ้นชื่อเสียงเกียรติยศ ทั้งสองอย่างนี้ เกิดได้ แก่ผู้ประมาทปัญญา ความประมาททางกาย ความประมาทในการกระทำ ที่เรียกว่าประมาททางกายเช่น ความประมาทเกี่ยวกับ อาวุธร้าย มีปืนและระเบิดเป็นต้น ไม่สับไม่คำนึงถึงเหตุผลว่า อาวุธเช่นนั้นมีโทษร้ายแรง ความประมาทเช่นนี้ ที่ทำให้เกิดความตายด้วยสิ้นชีวิตเข้าเป็นจำนวนมาก นี้คือความประมาทเป็นทางแห่งความตายประการหนึ่ง ความประมาททางวาจา ความประมาทในการพูด คือพูดโดยไม่ระวังถ้อยคำ เรียกว่าประมาททางวาจา ไม่คำนึง ให้รอบคอบว่า จะเกิดผลอย่างไรในการพูด พูดไปตามอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความโกรธ ความประมาทเช่นนี้ทำให้เกิดความตายด้วย สิ้นชีวิตแล้วเป็นอันมาก ด้วยสิ้นชื่อเสียงเกียรติยศก็เป็นอันมาก นี้คือความประมาทเป็นทางแห่งความตายประการหนึ่ง ความประมาททางใจ ความประมาททางใจในความคิด คือคิดฟุ้งซ่านไปโดยไม่ระมัดระวัง เรียกว่าประมาททางใจ การฆ่าตัวตาย ก็เกิดจากความประมาทนี้ ความเสียสติก็เกิดจากความประมาทนี้ ความทำลายผู้อื่นก็เกิดจากความประมาทนี้ นี้คือความประมาทเป็นทางแห่งความตายประการหนึ่ง ความตายด้วยสิ้นชีวิต ความตายด้วยสิ้นชีวิตแม้จะเกิดจากความประมาท ก็ยังดีกว่าความตายด้วยสิ้นชื่อเสียงเกียรติยศ ที่เรียกกันว่าตายทั้งเป็น ความตายทั้งเป็น ความตายด้วยสิ้นชื่อเสียงเกียรติยศ เกิดจากความประมาทปัญญาในเรื่องต่างๆ เป็นความประมาททางกาย ทางวาจา ทางใจ ไม่อบรมปัญญา ในเรื่องความโลภ ความโกรธ และความหลง ผลที่เกิดจากความประมาทปัญญา คือความตายไม่ว่าจะตายด้วยสิ้นชีวิต หรือตายด้วยสิ้นชื่อเสียง เกียรติยศ เป็นความไม่ดีทั้งสิ้น ความประมาทปัญญา หรือความประมาทจะให้ผลดีไม่มีเลย จึงไม่ควรประมาทปัญญา ความไม่ประมาทปัญญา คือความเห็นความสำคัญของปัญญา ทั้งปัญญาตนและปัญญาผู้อื่น จะเห็นความสำคัญ แต่ปัญญาตน ไม่เห็นความสำคัญปัญญาผู้อื่นด้วยก็ไม่ได้ ประมาทปัญญาตนและผู้อื่น ให้ผลเหมือนกัน ความไม่เห็นความสำคัญปัญญาตนมีโทษอย่างไร ความไม่เห็นความสำคัญปัญญาผู้อื่น ก็มีโทษอย่างนั้น ผู้ไม่ประมาทปัญญา จึงหมายถึงผู้ไม่ประมาททั้งปัญญาตนและปัญญาผู้อื่น ประมาทปัญญาตนเป็นหนทางแห่งความตาย ประมาทปัญญาผู้อื่นก็เป็น ทางแห่งความตาย ผู้พ่ายแพ้แก่ผู้อื่น ต้องเสื่อมเสียสูญสิ้นเป็นอันมาก ต้องเศร้าโศกเสียใจ ถึงเสียสติก็มี ก็เพราะ ประมาทปัญญาผู้อื่น ผู้ไม่อบรมปัญญา จะเป็นผู้ที่ประมาทปัญญาของผู้อื่น ความประมาทปัญญาผู้อื่น ก็คือความประมาทปัญญาตนนั่นเอง ผู้ไม่อบรมปัญญาตนเท่านั้นที่จะประมาทปัญญาผู้อื่น ผู้อบรมปัญญาตน จะไม่ประมาทปัญญาผู้อื่นเลย นั่นก็คือ ผู้เห็นความสำคัญของปัญญาตน จะแลเห็นความสำคัญของปัญญาผู้อื่นด้วย ประมาทปัญญาผู้อื่น คือเห็นผู้อื่นไม่มีปัญญา ไม่สามารถ เห็นตนเองมีปัญญา มีความสามารถยิ่งกว่าผู้อื่น จะคิดจะพูดจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น จึงไม่รอบคอบ ไม่ใช้ปัญญาให้เต็มที่ เป็นการประมาทปัญญา เป็นการเดินอยู่บนทางแห่งความตาย ได้ทั้งสองอย่าง คือ ทิ้งอย่างสิ้นชีวิต และอย่างสิ้นชื่อเสียงเกียรติยศ